สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI เก้าสิบ ครับ สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติได้รับมอบพื้นที่กระทรวงพาณิชย์เดิมเพื่อใช้เป็นที่จัดตั้งพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้หรือมิวเซียมสยาม และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาคารหลังนี้จะมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี มิวเซียมสยามในฐานะผู้ดูแลอาคาร อนุรักษ์ซึ่งเป็นสมบัติของชาติ มีแนวคิดที่จะเฉลิมฉลองหนึ่งศตวรรษของอาคารตามแนวทางของพิพิธภัณฑ์ การเรียนรู้นั่นคือการถ่ายทอดความรู้อันเกี่ยวกับอาคาร ผ่านสื่อและกิจกรรมในลักษณะต่างๆ ให้รองรับ โดยงานนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อโณทัย นิติพน จากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนามาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
อันนี้ขอเล่าให้ฟังสักนิดนะคะก็คือเป็นความชื่นชมนะคะมิวเซียมสยามอย่างยิ่งแล้วก็แสดงความยินดีสำหรับมิวเซียมสยามสำหรับการเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยปีของตึกเรานะคะในปีนี้ก็ส่วนตัวเองเนี่ยมีความผูกพันกับผูกพันกับมิวเซียมสยามมากๆเพราะว่าทุกครั้งรู้สึกภูมิใจว่าทุกๆครั้งที่มีเพื่อนๆชาวต่างประเทศหรือว่าแม้แต่การนักศึกษาของของสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาเองก็ตามนะคะปกติเราก็จะเชื้อชวนให้ผู้คนเนี่ยมาช่วยเยี่ยมชมขอโทษต้องเริ่มใหม่ดีกว่าขอโทษมีความเชื่อ ขอโทษขอโทษเดี๋ยวคัดอีกทีหนึ่งขอโทษอีกทีหนึ่งอ่าได้เริ่มต้นใหม่ขอโทษขอโทษอีกทีนะคะ
พูดไปเลยครับเดี๋ยวให้
สาม สอง
เหนื่อยคนตัด
โอเคค่ะ ค่ะค่ะก็นะคะลำดับแรกนะคะต้องขออนุญาตแสดงความยินดีกับทางมิวเซียมสยามก่อนนะคะกับการเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยปีตึกเรานะคะก็ส่วนตัวต้องเล่าก่อนว่ามีความประทับใจกับมิวเซียมสยามเนี่ยมานานมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องราวของประเทศไทยเนี่ยอย่างมีความร่วมสมัยแล้วก็ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลอย่างเดียวแต่ว่าเป็นการตั้งคำถามแล้วก็ชวนให้ผู้คนที่เข้ามาร่วมชมเนี่ยคิดตามไปด้วยว่าแล้วประวัติศาสตร์ไทยหรือว่าความเป็นไทยในปัจจุบันเนี่ยคืออะไรนะคะนี่ก็ เลยเป็นโจทย์เริ่มต้นตั้งแต่พอได้รับทราบว่าจะต้องมีการจัดงานให้กับร่วมกับงานเสาสนามชัยนะคะก็เลยตั้งชื่องานมาว่าดนตรีมีเรื่องเล่าณเสาสนามชัยหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเรามองว่าข้อหนึ่งเนี่ยลักษณะดนตรีที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาธรรมเนี่ยก็คือดนตรีทางด้านดนตรีคลาสสิกใช่ไหมคะก็อย่างที่ทุกๆคนทราบว่าก็เป็นวัฒนธรรมที่เราได้เรียนรู้มาจากชาติตะวันตกเช่นเดียวกันกับตัวตึก ของมิวเซียมสยามก็เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นวัฒนธรรมที่ไหลลื่นมาจากวัฒนธรรมของยุโรปเข้ามาสู่ประเทศไทยเราถือว่าเราเริ่มต้นด้วยการที่มีโจทย์คล้ายกันแล้วว่าเราจะทำงานกับวัฒนธรรมตะวันตกอย่างไรนะคะก็เลยเป็นโจทย์ที่ว่าทุกครั้งการแสดงที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีโจทย์ของการทำงานกับความเป็นตะวันตกในวัฒนธรรมไทยอย่างไรนะคะครั้งแรกการแสดงครั้งแรกที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนในงานเปิดเนี่ยค่ะเราก็เริ่มต้นจากการที่ให้น้องๆนักศึกษาชั้นปีที่สองซึ่งเขาก็จะมีอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปี เขาในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามองว่าดนตรีร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะเราก็จะได้เห็นเลยว่าน้องๆเนี่ยก็จะมีทั้งเพลงคลาสสิกซึ่งเป็นดนตรีที่เขาเล่นอยู่ที่เขาเรียนอยู่นะคะแล้วก็แต่ว่าดนตรีคลาสสิกเองก็จะไม่มีอะไรที่เป็นคลาสสิกล้วนที่เกิดขึ้นเพียงแค่ในกรุงเวียนนาในออสเตรียหรือในเยอรมันเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นการเอาวัฒนธรรมของตะวันตกวัฒนธรรมของตุรกีวัฒนธรรมของหลายๆที่มารวมแล้วเขาก็เอาเลือกเพลงเหล่านี้มาจัดวางแล้วก็ร่วมกันไปกับเพลง บรรดาเพลงไทยที่มีการ arrange ใหม่หรือแม้กระทั่งเพลงร่วมสมัยที่เป็นเพลงป๊อปที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะคะแล้วก็การแสดงครั้งที่สองที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเอาเพลงคลาสสิกมาแต่เพลงคลาสสิกเนี่ยเราก็มีโจทย์ที่แตกต่างไปนิดนึงว่าเป็นเพลงคลาสสิกที่เล่นกันในบ้านไม่ใช่เพลงคลาสสิกที่เล่นกันในราชสำนักอย่างที่เราคุ้นเคยนะคะแล้วก็วัฒนธรรมดนตรีที่มันค่อนข้างค่อนข้างค่อยๆแบบว่าคลี่ขยายไปสู่ชนชั้นกลางไปสู่ผู้ฟังทั่วไปเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหนนะคะแล้วก็จะได้เห็นได้ว่าการแสดงครั้งนั้นก็จะเป็นไวโอลินวิโอลาแล้วก็กีตาร์ซึ่งใน medium ของคลาสสิกปกติเราอาจจะไม่เคยเห็นนะคะจะเป็นวงขนาดเล็กแต่ว่ามีการบรรเลงในรูปแบบที่แตกต่างไป หลังจากนั้นการแสดงครั้งที่สามนะคะวันนี้ก็จะเป็นแตรเราให้คำว่าแตรสยามแต่ว่าก็เป็นเพียงแง่มุมเดียวของแตรสยามเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่ทุกๆคนทราบก็จะมีแตรในความจริงมันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่หรืออาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำมากับครูฝรั่งที่มาสอนให้กับคนไทยได้ใช้ใน กิจการของทหารหรือกิจการอื่นๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแตรเนี่ยก็ค่อยกลายมาเป็นแตรวงที่อยู่กับชาวบ้านอยู่กับที่หลายๆ ที่เรารู้จักกันนะคะที่เราคุ้นเคยแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็สถาบันดนตรีกัลยาณวัฒนาเนี่ยโดยผลงานของศิษย์เก่าแล้วก็สมาชิกของวงดุริยางค์เยาวชนสถาบันดนตรีกัลยาณวัฒนานะคะก็มาร่วมกันแล้วก็จัดแสดงแต่ว่าเลือกเอาเพลงที่มันมีความเป็นตะวันตกยังมีกลิ่นอายของความเป็นตะวันตกเช่นเดียวกันกับชั้นสองที่จัดแสดงในวันนี้นะคะก็จะมีความเป็นคลาสสิกอยู่แล้วก็เรากำลังมองว่าทำยังไงให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกว่า ภาพมองไปรอบๆตัวก็เห็นความเป็นคลาสสิกได้ยินเสียงก็ได้ยินความเป็นคลาสสิกแต่ว่าย้ายอุณหภูมิย้ายพื้นที่มาอยู่ในประเทศไทยแล้วจะมีเสียงต่างไปอย่างไรนะคะแล้วก็ โฆษณาให้ฟังว่าสำหรับการแสดงครั้งต่อๆไปเราก็ยังมีความหลากหลายนะคะให้สอดคล้องไปกับตัวภารกิจแล้วก็งานพันธกิจหลายๆอย่างของสถาบันดนตรีกัลยาณวัฒนานะคะอย่างในครั้งหน้าเนี่ยก็จะมีน้องๆจากหลักสูตรปริญญาโทสถาบันดนตรีกัลยาณวัฒนานะคะก็จะมาร่วมทำงานกับนักเรียนที่เขาสอนอยู่ด้วยนะคะเราพยายามจะชวนชวนน้องๆจากโรงเรียนราชบพิธซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกับมิวเซียมสยามนะคะมาร่วมแสดงแล้วก็เพื่อที่ว่าจะได้เห็นว่ามันมีมิติของการเรียนดนตรีมันไม่ได้จบที่คนรุ่นเดียวไม่ได้จบเพียงแค่ในอดีตแต่ว่ามันจะเดินทางไปข้างหน้าอย่างไรแล้วก็ครั้งต่อไปในเดือนสิงหาคมนะคะอันนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกับโปรแกรม เอ็ม เอ็ม ซี Music Makes Change ของสถาบันนะคะซึ่งพูดถึงการเอาผู้คนที่ต่างอายุกันเป็นโครงการเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตทางด้านดนตรีนะคะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยจะเป็นเด็กเล็กๆอายุหกขวบหรือกระทั่งผู้ใหญ่อายุเจ็ดสิบเนี่ยเขาจะมีวิธีการเล่าเรื่องเสียงของยุคของเขาอย่างไรนะคะแต่ละคนก็จะมีการเอาแบบอัดเสียงมีการทำเพลงมาประกอบกับในส่วนของนิทรรศการของของที่มิวเซียมนะคะแล้วก็ถัดไปหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการแสดงอีกสองหรือสามครั้งนะคะที่จะเป็นการเอาเสียงที่เกิดขึ้นในบรรดาพื้นที่ต่างๆของตึกนี้นะคะเอามาจัดวางเป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้ คนได้ยินนะคะโดยใช้คนที่ทำงานทางด้านดีเจเนี่ยมาช่วยกันจัดเสียงนะคะแล้วก็ทำให้เห็นว่ามันมีเสียงของทั้งอดีตทั้งปัจจุบันเสียงที่มีความเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นความเป็นจริงเป็นอะคูสติกนะคะรวมกันแล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการทำงานกับผู้คนที่เราจะเชิญผู้คนที่มาชมนิทรรศการเนี่ยค่ะให้ได้มาฟังด้วยว่าเขามีเรื่องราวที่เขาอยากจะเล่าเกี่ยวกับตึกนี้อย่างไรมีบทกวีมีบทประพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับตึกนี้อย่างไรแล้วเราก็มาจัดวางร่วมกันกับเสียงของดนตรีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนานะคะก็จะเน้นในด้านการให้การศึกษาในระดับอุดมศึกษาเป็นหลักนะคะโดยที่เรามีทั้งหลักสูตรปริญญาตรีนะคะซึ่งรับนักศึกษาอยู่ในทุกๆปีนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหลักสูตรในระดับปริญญาโทแล้วก็เน้นในเรื่องของการสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีแล้วก็ผสมผสานระหว่างดนตรีคลาสสิกตะวันตกกับดนตรีที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ดนตรีที่สร้างสรรค์ใหม่นะคะแล้วก็นอกจากตัวโปรแกรมการสอนในระดับอุดมศึกษาแล้วเนี่ยเรายังมีโครงการอีกหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นตัวโครงการวงดุริยางค์เยาวชนสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนานะคะซึ่งรับ นักเรียนนักศึกษาจากหลายๆสถาบันเลยมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะหรือว่าโครงการศูนย์ต้นแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตทางด้านดนตรีอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เปิดให้กับผู้สนใจทางด้านดนตรีไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะคุณก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเรียนรู้ดนตรีแล้วก็ศิลปะอื่นๆร่วมไปด้วยกันได้นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายโครงการซึ่งขออนุญาตให้ติดตามทาง Facebook ของสถาบันแล้วก็ต้องขอบพระคุณทางด้านมิวเซียมสยามอย่างยิ่งนะคะที่ให้ความกรุณาในการที่จะให้พื้นที่ของนักศึกษาสถาบันแล้วก็โครงการต่างๆของสถาบันในการที่จะมานำเสนอที่มิวเซียมสยามแห่งนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับมิวเซียมสยามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอ เรียนเชิญนะคะทุกๆท่านที่ให้ความสนใจนะคะไม่ต้องไม่จำเป็นว่าจะต้องสนใจเพียงดนตรีคลาสสิกอย่างเดียวนะคะเพราะว่าทางสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาเนี่ยก็เปิดกว้างแล้วก็อยากจะนำดนตรีที่มีความแตกต่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นดนตรีคลาสสิกดนตรีร่วมสมัยนะคะดนตรีอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้กระทั่งการผสมผสานเรื่องราวของดนตรีไปกับบทกวีภาพวาดแล้วก็ศิลปะจัดวางในรูปแบบอื่นๆเพราะฉะนั้นนะคะก็เชิญชวนเข้ามาเที่ยวชมข้อแรกได้เที่ยวตึกได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตึกเรานะคะของที่มิวเซียมสยามแห่งนี้แล้วก็ซึ่งเป็นความภูมิใจของคนไทยทุกคนเลยว่าเราสามารถที่จะมีพื้นที่ยืนอยู่ใน โลกนี้ในเชิงศิลปะในเชิงสถาปัตยกรรมอย่างไรแล้วก็อยากให้มาฟังเสียงที่จะเล่าเรื่องของตึกในอีกแง่มุมหนึ่งจาก แง่มุมของคนดนตรีนะคะนำไปสู่ผู้ฟังทุกคนขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ